เออขยะแค่นี้ก็เก็บทิ้งไม่ได้ แถมยังเตะอีกด้วย ไม่ไหวนะ เออไม่ไหวเลยพวกนี้ ขยะแค่นี้ก็เก็บทิ้งไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวเนาะ ขอบคุณนะที่ช่วยเก็บขยะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ควรแยกขยะก่อนทิ้งขยะ เพื่อมันจะทำให้ง่ายสำหรับคนที่ไปทิ้งขยะ มาเดี๋ยวพี่จะสอนการคัดแยกขยะให้ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าขยะมีประเภทอะไรบ้าง ตามนี้เลย ถังขยะย่อยสลาย สีเขียว สำหรับขยะที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติในระยะเวลาอันสั้น เช่น เศษอาหาร กิ่งไม้ มูลสัตว์ ถังขยะรีไซเคิล สีเหลือง สำหรับขยะที่นำกลับมาผลิตเพื่อใช้ใหม่ได้อีกครั้ง เช่น กระดาษ แก้ว พลาสติก และโลหะ ถังขยะติดเชื้อ สีแดง เช่น หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ชุดตรวจ เอ ที เค อุปกรณ์ทางการแพทย์ เข็มฉีดยา สำลี ผ้าพันแผล เป็นต้น ถังขยะทั่วไป สีน้ำเงิน สำหรับขยะทั่วไปที่ย่อยสลายได้ยาก และไม่มีพิษ เช่น โฟม ฟอยล์ ถุงพลาสติก ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เมื่อพวกเรารู้ถึงประเภทของถังขยะและขยะ พวกเราก็สามารถที่จะทิ้งขยะลงถังได้อย่างถูกต้องนะครับ
หน้าที่ของคณะกรรมการนักเรียนจะบันทึกจำนวนและชนิดของขยะเตรียมส่งขาย จากนั้นสร้างความเข้าใจให้กับนักศึกษาในเรื่องการคัดแยกขยะ หากมีการคัดแยกที่ผิดวิธี ผมก็จะมีการแนะนำและทำให้ดู และในส่วนนี้เป็นการปลุกจิตสำนึกให้กับเพื่อนๆ น้องๆ ให้รู้ถึงคุณค่าของขยะว่าเงินที่ได้มาสามารถนำมาพัฒนาปอเนาะได้ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุง การซ่อมแซมอาคารเรียน ที่พัก ท่อประปา และอุปกรณ์จัดการเรียนของทุกคน ทางปอเนาะป่าพร้าวมีการจัดการขยะมาเนิ่นนาน ทำให้ทางปอเนาะของผมสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาปอเนาะ คนในชุมชน และผู้ที่สนใจ โดยทางปอเนาะมีการจัดการอย่างเป็นระบบ ส่วนไหนที่สามารถกำจัดได้ก็จะกำจัด และส่วนไหนที่สามารถนำไปขายได้ นี่คือการบริหารของปอเนาะป่าพร้าวของผมครับ
ถ้าพวกเราแยกขยะให้ถูกวิธี แค่นี้เราก็สามารถช่วยทำให้ปอเนาะของเราน่าอยู่ได้ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ